พันตำรวจโทภาณุพงศ์ นิ่มสุวรรณ ก็ผมเลือกเหล่าเดียวครับจาก4เหล่าตั้งใจที่เป็นตำรวจอย่างเดียวเลยครอบครัวสร้างสภาพแวดล้อมให้อยากเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กแหละครับคนที่จะเป็นตำรวจได้อะต้องมีความเสียสละก่อนอยู่แล้วถ้าเราทำแล้วฝืนตัวเอง ตัวเราเองยังไม่มีความสุขเลยเราไม่มีทางให้คนอื่นมีความสุขได้อยากทำอะไรทำเลยพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำ พันตำรวจโทภาณุพงศ์ นิ่มสุวรรณสารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยาครับ จริงๆผมโดนไซโคคือครอบครัวสร้างสภาพแวดล้อมให้อยากเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กแหละครับก็เรื่องพวกของเล่น แล้วก็เวลาเราถามใครญาติพ่อแม่พี่น้องถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรดีคิดไม่ออกทุกคนตอบเสียงเดียวกันหมดว่าตำรวจสิดีที่สุดแต่จริงๆมันรู้ทีหลังว่าพ่อแม่เราเป็นคนไปบอกเขาหมดแล้ว ให้บอกเราอย่างนี้ ก็ผมเลือกเหล่าเดียวครับจาก4เหล่า ตั้งใจที่เป็นตำรวจอย่างเดียวเลยสอบปีแรกติด4เหล่า แล้วก็เลือกตำรวจ ในเหล่าที่คะแนนน้อยที่สุดได้ตัวสำรอง1ปีนั้นไม่มีใครลาออกเลยก็เลยต้องสอบปี2ปี2ก็ตั้งเป้าตำรวจอย่างเดียวเลยแล้วก็สอบได้ตัวจริงเลยครับปีแรกยังไม่รู้ตัวตนครับพอปี2ก็รู้ว่าเราชอบตำรวจอย่างเดียวถึง เราติดเราอื่นเราก็ไม่เอาอยู่ดี มันเป็นหน้าที่ครับ ทุกคน มีความรับผิดชอบ มีความคิด คนที่จะเป็นตำรวจได้ต้องมีความเสียสละก่อนอยู่แล้ว นะครับและยิ่งตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ทำงานมา10 ปี 20 ปีความรับผิดชอบเขามี ความหวงแหนประชาชนเขาคิดซะว่าคนที่ขับรถนะครับเป็นลูกหลานเขา เขาทำเต็มที่ ครับ ถ้า เอาเรื่องเงินเดือนเอาเรื่อง OT เอาเรื่องรายได้เข้ามาจับเนี่ย เขาลาออกไปทำอาชีพอื่นหมดแล้วที่เขายังทำอยู่เนี่ยเขา มีจิตสำนึกมีความตั้งใจที่จะอยากเป็นตำรวจจราจรอยู่ นี่คือจุดแข็งของตำรวจจราจรเมืองพัทยาครับ แรงบันดาลใจในการเป็นตำรวจของผม ตอนนั้นผมอายุประมาณ 14-15 ก็เป็นนักเรียนนี่แหละนักเรียนมัธยม เด็กแว้นเป็นเรื่องธรรมดามากขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวก ผมโดนตำรวจจราจรสภ.โพธารามเรียกมา จะจับหมวกกันน็อก แต่ ก็คิดได้ว่าเขาไม่จับเราหรอก เขา เห็นเราเป็นเด็ก ยังไงก็ไม่ปรับ แต่ว่ายืนด่าผมครึ่งชั่วโมงอะ เด็กอายุ13-14ผมโกรธมากอะ โกรธแบบด่าคำหยาบแต่ก็ด่าได้ในใจแล้วเราก็ไม่กล้าด่าเขา <laughs> จน โกรธจนกระทั่งว่า คิดในใจอะแบบ กูจะมาเป็นหัวหน้ามึงให้ได้เลย กูจะย้ายมึงให้ได้เลย เป็นเด็กกันนะ จนเราเข้าไปเรียน7 ปีผ่านไป นานไหมนานมากกว่าจะเป็นตำรวจได้เรียน7 ปี ใส่ชุดร้อยตรีสภ.โพธารามไม่เปิดให้ลงตำแหน่งตั้งใจไม่ลืม ไม่เปิดให้ลงตำแหน่ง ผมลงสน.มักกะสัน รีบกลับบ้านเลย รีบกลับบ้านไปหา พี่ตำรวจที่เขาเคยทำประวัติรับรองให้ผมก่อนที่จะเข้าโรงเรียนอ่ะ บอกพี่ จ่ายิ้มคนเนี้ยยังอยู่ไหม ผมลงตำแหน่งแรกอ่ะ1 พฤศจิกา57เขาก็เสียณ30 กันยา57เรียนไม่ทันเขา แนะนำวิธีการใช้ชีวิตการเป็นตำรวจ ต้องยึดมั่น 1 กฎหมายเราต้องทำตัวให้อยู่ในกฎหมาย 2 ก็คือ ระเบียบแบบแผนของสังคมนั้นๆตราบใดที่เราไม่ผิดจาก2แนวทางเนี้ย ไม่มีอันตรายใดที่ทำร้ายเราได้ ยึดมั่นตรงนี้ไว้ ส่วนการ ทำงาน วิธีการหรือบุคลิกของแต่ละคนน่ะ อยากให้จะปล่อยอยากให้ตัวตนน่ะของตัวเองปล่อยเป็นธรรมชาติ เราอย่าไปฝืนร่างกายเรา เราอยากเป็นคนใจดี เราอยากเป็นคนมีระเบียบเราอยากเป็นคนดุ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ทำให้ รู้สึกว่าอาชีพตำรวจที่เราทำเนี่ย เป็นงานที่เรารักงานที่เราชอบ เรารักเราชอบงานแล้ว ประชาชนที่เราดูแลเนี่ยเขาจะมีความสุข ถ้าเราทำแล้วฝืนตัวเอง ตัวเราเองยังไม่มีความสุขเลยเราไม่มีทางให้คนอื่นมีความสุขได้ คติผมสั้นๆเลย พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว อยากคิดอยากทำอะไรทำเลยพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำ